ค่ะ อ่าสวัสดีค่ะน้อง เอ็ม ซี นะคะน้องกุ้งแล้วก็สวัสดีพี่กบแล้วก็สมาชิกทั้งเก่าและใหม่ทุกๆท่านนะคะของ LionMall ค่ะชื่อพี่ทองอยู่นะคะชื่อรินนาไซทองมีนะคะก็คือเดิมเดิมทีเนี่ยตัวเองเนี่ยก็ทำงานประจำเหมือนกันนะคะทำงานประจำเหมือนกันมีงานประจำก็รายได้ก็ค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าหลังจากที่ทำมาได้ระยะหนึ่งเนี่ย ก็เริ่มมีอาการผิดปกติด้วยการที่เราใช้ร่างกายค่อนข้างจะเยอะมากนะคะก็คือมีอาการปกติคือไม่มีแรงนะคะไม่มีแรงแล้วก็เพลียง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่างๆนานาก็ไปหาคุณหมอแล้วก็คุณหมอก็วินิจฉัยออกมาผลปรากฏก็คือเป็น เอส แอล อี ก็คือ ที่รู้จักกันก็คือโรคพุ่มพวงนะคะโรคพุ่มพวงโรคแพ้ภูมิตัวเองอะไรเนี่ยค่ะแล้วแต่ที่ที่คนรู้จักเนาะแต่ว่าตัวเองเนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเลือดก่อนนะคะเป็นเกี่ยวกับเลือดเพราะว่า ภูมิคุ้มกันนะคะมาทำลายเม็ดเลือดแดงนะคะทำให้เม็ดเลือดแดงแตกนะคะก็รักษาตัวอยู่สองปีนะคะแต่เริ่มแรกเนี่ยที่รักษาเนี่ยอาการค่อนข้างเยอะมากนะคะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ดูแลตัวเองเลยค่ะก็คือทำงานบัญชีเนาะทำงานกลับดึกนะคะกลับดึกทุกวันนะคะบางวันก็กลับสว่างก็มีแล้วก็ไม่ได้พักผ่อนพักผ่อนน้อยสาเหตุหลักๆเกิดจากการที่เราไม่ได้พักผ่อนแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินทุกอย่างประกอบกันหมดนะคะก็เลยทำให้ร่างกายเราไม่ไหวนะคะหลังจากนั้นเนี่ยตอนแรกเนี่ย นอนโรงพยาบาลเกือบเดือนนะคะนอนโรงพยาบาลเกือบเดือนรักษาตัวแล้วเสร็จแล้วกลับไปทำงาน พอทำได้ระยะหนึ่งมันก็คือก็เข้าเข้าสู่วงเวียนเดิมก็คือเราต้องทำงานนะคะพักผ่อนไม่พออีก ก็เลยต้องตัดสินใจลาออกจากงานก็คือไม่ได้ทำงานและมารักษาตัวก็คือเอาชีวิตไว้ก่อนนะคะตอนนั้นก็คือเอาชีวิตไว้ก่อนละยอมที่จะทิ้งเงินเดือนแล้วก็ออกมาเพื่อรักษาตัวเต็มที่ หลังจากนั้นเนี่ยรักษาตัวมาได้สองปีเนี่ย เริ่มดีขึ้นค่ะเริ่มดีขึ้นเพราะเป็นตั้งแต่ ปีหกสามเนาะเริ่มดีขึ้นมาระดับหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยมันพออาการมันเริ่มสงบ มันดันไปมันก็เริ่มมีอาการเพิ่มขึ้นก็คือเท้าเราบวมเท้าเราบวมแล้วก็ปัสสาวะเป็นฟองนะคะเท้าบวมมากบวมแบบอย่างใหญ่เลยนะเหมือนแบบใส่รองเท้าไม่ได้เลยนะคะก็ผิดปกติไปหาคุณหมออีกเนี่ยก็ผลปรากฏเจ้า เอส แอล อี เนี่ยจากที่เลือดเราดีขึ้นแล้วเนี่ยเริ่มจะหายเนี่ยมันกลับกลายย้ายมาลงที่ไตนะคะก็คือมามาทำลายไตเอาพูดง่ายๆเพราะด้วยด้วยการที่ ไตเราอักเสบแหละเกิดจากที่เราทานสเตียรอยด์เยอะทานยากดภูมิเยอะนะคะมันก็เลยมีผลข้างเคียงกับกับไตแล้วเราก็ไม่ได้ทานอาหารเสริมใดๆเลยค่ะก็กินยาหมออย่างเดียวเพราะเราคิดว่ายาหมอนี่คือดีที่สุดแล้วก็ต้องการที่เออเดี๋ยวก็คงหายอะไรประมาณนี้ทีนี้ผลปรากฏยาเนี่ยมันมีผลข้างเคียงค่ะยาทุกอย่างมีผลข้างเคียงหมดยาเนี่ยก็กลับมาทำลาย ตัวเราเองเพราะว่าเรากินนานมากกินสองปีนะคะก็ทานเยอะอะทานยี่สิบกว่าเม็ดเลยทุกคนนะคะเยอะมากแล้วก็มันก็เลยมาทำลายไตทำให้ไตอักเสบ แล้วพอไตอักเสบเนี่ยโปรตีนก็เลยรั่วคุณหมอต้องส่งไปเจาะไตนะคะที่อีกโรงพยาบาล นะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยกลัวว่าเราจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าอะไรพวกนี้ต่างๆนานาเนาะก็เลยไปเจาะไตนะคะเจาะไตกลับมาเนี่ยก็ ผลปรากฏไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะไม่มีเชื้อร้ายแต่เป็น เอส แอล อี ลงไตจริงๆผลปรากฏเราก็เลยต้องเข้ามาสู่โหมดการรักษาตัวอีกเหมือนเดิมนะคะเข้ามาหลอกเดิมว่าเราต้องทานยาเยอะเหมือนเดิมอีกแล้วเนี่ยด้วยความที่เราเนี่ยรู้แล้วว่ายาเนี่ยมันมีผลข้างเคียงเราก็ไม่อยากจะทานยาอีกแล้วนะคะเพราะว่ายาเนี่ยมันมันทำให้เราเป็นแบบนี้คือมันก็เหมือนสู่ เขาเรียกว่าวัฏจักรกินยาก็กลับไปรักษากินยาแล้วกลับไปรักษาเพราะว่ามันก็ไปลงตามนู้นตามนี้ของร่างกายทั่วไปหมดทุกคนก็เลยเกิดการที่เราก็มานั่งคิดว่าเราไม่อยากที่จะทานยาเยอะขนาดนี้ก็เลยมองหาผลิตภัณฑ์ที่ที่จะมาช่วยเป็นตัวช่วยที่จะมาทำให้ร่างกายเรามันดีมาจากข้างในอ่ะนะคะเพราะว่าตอนนี้ร่างกายเรามันแย่ข้างในมันแย่นะทุกคนแล้วก็เลยแบบหาทีเนี้ยก็ได้ได้มารู้จักผลิตภัณฑ์ ตัว ดี แบ็ค นะคะ Sesame Oil นะคะงาดำสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้เข้ามาจาก การที่คุณกัมปนาทนะคะชัก เรามาจากแอปหนึ่งอะค่ะแอปหนึ่งนะคะแล้วก็ตามท่านผอ.มาแล้วก็คุณกัมปนาทมาเนี่ยก็ได้เข้ามาในธุรกิจนี้แหละตอนแรกเนี่ยเราเข้ามาเนี่ยด้วยความที่เราป่วยถูกไหมคะเราก็มองหาก่อนอันดับแรกก็คือว่าเออเขาจะมีผลิตภัณฑ์อะไรเริ่มแรกเนี่ยพี่ก็ เปิดเป็นสมาชิกด้วยการที่เราเปิดด้วยร้อยเก้าเก้าเนาะกาแฟอะไรเงี้ยก็เอากาแฟมาทานแล้วก็เริ่มเข้าไปศึกษาว่าบริษัท LionMall เนี่ยมีอะไรบ้างนะมีมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่จะมาแบบช่วยเราได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนแรกเนี่ยคือเข้ามาจริงๆเพราะว่ามองหาจริงๆว่าเออผลิตภัณฑ์เขาโอเคไหมอะไรเงี้ยแล้วเราก็เข้ามาศึกษาตัวงาดำโดยการที่เข้ามาที่สภากาแฟเนาะก็มีเพื่อนๆเข้ามาแชร์เข้ามาพูดให้ฟังแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็เริ่มแบบหาข้อมูลตรงนี้แล้วก็ออกไปหาข้อมูลข้างนอกเองด้วยด้วยความที่เราก็ต้องสร้างความมั่นใจนะคะให้ตัวเองเนี่ยก็ไปหาข้อมูลว่าเซซามินมันดียังไงแบบไหนอะไรเงี้ยก็โดยโดยรวมเนี่ยก็ศึกษาแล้วก็จะรู้แล้วว่า เราก็เลย มั่นใจและพอมั่นใจเดี๋ยวก็ปิดไดมอนด์เลยนะคะเพราะว่าด้วยความที่เราอยากได้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมาทานเพื่อที่จะให้ร่างกายมันโอเคจริงๆด้วยตัวสาม super booster นะคะของ product ก็คืองาดำผักอัดเม็ดแล้วก็ไฟโตเอสนะคะ พี่ทานสามตัวนี้เลยค่ะ ก็ทานตัว ช่วงแรกเนี่ย ทานงาดำสองเม็ดนะคะแล้วก็ทานเม็ดผักสองแล้วก็ไฟโต้หนึ่ง ทุก ทุกวันเลยทุกวันเลยเนี่ยทุกคน ทุกวันทานทุกวันเลยแบบนี้ค่ะทุกวันก่อนนอนทุกวันทุกวันทุกวันจนก็ไปพบคุณหมอเนี่ยโปรตีนที่เคยรั่วนะคะจากการที่ไตเราอักเสบเนี่ยโปรตีนมันรั่วออกมาจากไตเยอะมากนะคะ เก้าพันหกร้อย เกือบหมื่นเลยทุกคน โดยคนปกติต้องไม่รั่วเลยนะคะถือว่าจะเป็นร่างกายปกติเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราทานตัวเนี้ยสามเดือนนะคะสามเดือนแล้วเราก็ไปพบคุณหมอแต่จริงๆระหว่างนั้นก็ไปพบอยู่เรื่อยเนาะโปรตีนก็ลดลงแหละแต่ที่มันว้าวมากคือเดือนที่สามเนี่ยที่ทานตัว booster สามตัวตัวนี้ไปเนี่ยทุกคน จากที่โปรตีนรั่ว เก้าพันหกร้อย เนี่ยนะคะ ลดลงเหลือแค่สองร้อยนะคะทุกคนลดลงเหลือแค่สองร้อยซึ่งแบบ สำหรับพี่เนี่ยสำหรับคนที่ป่วยอยู่แล้วมัน มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันเหมือน มันเหมือนแบบได้อะไรที่แบบว่า คือมันดีใจมากอะถ้าคนป่วยเลยจะรู้เลยว่าถ้าเรามีอาการที่มันดีขึ้นเราไม่ต้องอยู่กับยาอีกอะมันจะมันจะรู้สึกดีมากๆนะหลังจากนั้นคุณหมอก็ลดยาให้เลยจากที่กินยี่สิบกว่าเม็ดก็ลดเหลือแค่ สามถึงสี่ เม็ดนะคะเราก็ดีคือแบบดีใจสุดๆนะทุกคนดีใจมากแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเราก็รู้แล้วว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมันสุดยอดยังไงถูกไหมคะมันสุดยอดยังไงมันทำให้เราเนี่ยอาการดีขึ้นจากที่เราเป็นอยู่เพราะว่าด้วยด้วยคุณสมบัติของงาดำเซซามีนค่ะมันช่วยลดการอักเสบทั้งภายในและภายนอกของร่างกายสร้างภูมิต้านทานให้กับเรานะคะเพราะว่าภูมิต้านทานพี่อ่ะจากที่ไปหาหมอภูมิต้านทานขึ้นปรูดเลยหมอบอกว่าทำไมภูมิต้านทานดีจังนะคะภูมิต้านทานขึ้นเยอะมากเลือดดีมากนะคะเลือดดีมากภูมิต้านทานดีไตดีนะคะไตดีแล้วก็คอเลสเตอรอลดีอะไรอย่างเงี้ยคอเลสเตอรอลจากการที่เกิดจากฮอร์โมนที่ได้ผลจากยาไทรอยด์เนี่ยมันทำให้ คอเลสเตอรอลพี่กระโดดไปถึงห้าร้อยอะค่ะมันมันกระโดดขึ้นไปแบบเยอะมาก ควบคุมตัวเองไม่ได้ควบคุมไม่ได้อะคือมันควบคุมหลุดการควบคุมไปเลยเพราะเนื่องจากฮอร์โมนเนื่องจากยาทีเนี้ย ทานตัวนี้ไปหลังจากที่โปรตีนลดลงเหลือสองร้อยใช่ไหมคอเลสเตอรอลเองก็ลดเหลือแค่หนึ่งร้อยแปดสิบจากห้าร้อยนะคะแล้วก็เบาหวานไม่เป็นไม่ไม่เป็นก็ปกตินะคะคนที่กินสเตียรอยด์เนี่ยจะต้องระวังในเรื่องของไตเบาหวานนะคะแล้วก็คือหมายถึงว่าโรคอื่นๆจะเข้ามาแทรกซ้อนนะคะแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดอันนี้ต้องระวังมากๆคนที่เป็นนะคะเพราะว่าจะไม่มีภูมิคือร่างกายเนี่ยจะรับทุกสิ่งอย่างมาหมดโดยที่เขาจะไม่รู้จัก ไม่รู้จักเขาเรียกอะไรไม่รู้จัก เชื้อโรคหรือแบคทีเรียอะไรเลยเขาจะเป็นมิตรหมดเลยทุกคนนะคะนี่แหละคือคือสิ่งที่พี่ต้องคอยควบคุมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพี่ทานงาดำกับเม็ดผักเนี่ยเม็ดผักก็จะช่วยในเรื่องของการล้างสารพิษเนาะแล้วก็มีไฟเบอร์สูงสร้างภูมิต้านทานหลักๆเลยคือสร้างภูมิต้านทานมีไฟเบอร์สูงนะคะล้างสารพิษตัวไฟโตเอสก็ช่วยในเรื่องของการล้างสารพิษเช่นเดียวกันนะคะเรากินอาหารอะไรเข้าไปเยอะๆเนี่ยทุกคนไม่ว่าจะอาหารอะไรก็แล้วแต่เราเข้าปากไปเนี่ย มันก็มีเชื้อโรคมีแบคทีเรียติดมาทั้งนั้นเราไม่รู้เลยแต่ว่าพอมันลงไปใน ในร่างกายเราเนี่ยร่างกายเราก็จะรับบทหนักถูกไหมคะแล้วก็จะรับทุกอย่างมาหมดตัวไฟโตเอสเนี่ยก็ช่วยล้าง พิษล้างไขมันล้างทุกสิ่งอย่างออกจากลำไส้นะคะแล้วก็ป้องกันในเรื่องของคนที่จะป้องกันในเรื่องของมะเร็งลำไส้ด้วยแล้วก็ตัวงาดำก็ช่วยให้ป้องกันเรื่องลำในส่วนของ เซลล์มะเร็งหรือทำให้เซลล์มะเร็งฝ่อด้วยคือพี่อะว้าวมากกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองเพราะว่าการที่เป็นโรคอยู่มาสามปีเนี่ยมันทรมานมากๆมันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลาวันดีคืนดี จะกำเริบก็คือกำเริบวันดีคืนดีสงบก็คือโอเค วันดีคืนดีถ้าแบบไปทำอะไรที่มันแบบอดนอนหน่อยมีภาวะเครียดหน่อยโรคมันก็มาแล้วอะไรเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่ควบคุมยากมากสำหรับ เอส แอล อี นะคะแล้วก็ ในนี้ในส่วนของตัวที่เป็นสุขภาพเนาะแล้วก็มีตัวอื่นที่พี่ได้ได้ ส่วนใหญ่จะทดส่วนใหญ่จะได้ใช้หมดเกือบทุกตัวแล้วทุกคนนะแล้วก็มาในเรื่องของชีวิตประจำวันเนาะก็มียาสีฟันเนาะนะคะยาสีฟันก็คือตัวพี่เนี่ยจะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรเหงือกร่นนะคะมีมีอาการของเหงือกร่นโคนฟันกร่อนนะคะโคนฟันกร่อนก็คือโคนฟันเนี่ยจะกร่อนเข้าไปแล้วก็คุณหมอบอกว่าจะต้องจะต้องอุดฟันถ้าไม่อุดเนี่ยเราก็จะแปรงฟันไม่ได้เลยจะมีอาการที่ คือฟันซี่เนี่ยจะถูกไม่ได้เลยทุกคนแปรงโดนไม่ได้เพราะว่ามันจะเสียวมากนะคะเนื่องจากฟันมันกร่อนแล้วพี่เนี่ยก็ใช้ตัว ยาสีฟันทูสพาร์ทของ LionMall นะคะทุกคนแค่สี่วันเท่านั้นประมาณสามหรือสี่วันนี่แหละถ้าจำไม่ผิดค่ะ อาการเสียวฟันนะคะหายไปเลยทุกคนคือหายโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะว่าพี่แปรงแปรงฟันแล้วไปโดนซี่นั้นอะซี่ที่มันเสียวฟันอยู่อะแล้วมันไม่เสียวเลยอะคือมันมันว้าวมากทุกคนมันว้าวจริงๆนะคะเลยบอกว่าอยากให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาใหม่นะ ลองได้เอาสินค้าไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองแล้วก็มีอีกตัวนึงก็คือมูสล้างหน้าแล้วก็ครีมในตัวของโลชั่น body เนาะตัวมูสล้างหน้าเนี่ย ตัวพี่เนี่ยเป็นคนที่ มีกระเขาเรียกอะไรกระนะหน้าจะหมองๆอะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็ตัวนี้ค่ะเป็นทั้งล้างหน้าเป็นทั้ง cleansing ซึ่งปกติเวลาที่เราแต่งหน้านะคะเราต้อง cleansing ก่อนเช็คหน้าก่อนแล้วก็ถึงจะมาล้างอีกทีนะทุกคนแต่ขวดนี้เบ็ดเสร็จเลยนะคะทั้ง cleansing ทั้งล้างหน้าแล้วก็เป็นบำรุงในตัวด้วยคือแบบ สินค้าแต่ละตัวทุกคนมันมันว้าวมากเลยนะคะมันว้าวมากคือสุดยอดแล้วนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ว้าวหนักไปอีกก็คือ อาหารพืชนะคะอาหารพืชที่ก็ได้ไปใช้กับนานาข้าวของตัวเองเลยทุกคนใช้กับนาข้าวของตัวเองเลยนาข้าวเนี่ยก็ใช้ตั้งแต่พฤษภาเนาะพฤษภาเป็นต้นมานะคะ
ลูกกินแล้วไม่กินแล้ว
ก็ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มต้นจนถึง เก็บเกี่ยวเลยทีเดียวก็สิ่งที่ได้สิ่งที่ได้จากจากตรงนี้นะคะทุกคนก็คือหนึ่งที่ได้เลยคือลดต้นทุนค่ะนะคะลดต้นทุน ลดต้นทุนจากที่เราเคยหว่านปุ๋ย เยอะๆนะคะ สองสามครั้งสี่ครั้งเนี่ยก็ลดเหลือแค่สองครั้งนะคะแล้วในเรื่องของ ภูมิต้านทานของข้าวก็มากขึ้น ภูมิต้านทานของข้าวนะคะก็ ดีขึ้นเพราะว่าพอข้าวแข็งแรงนะทุกคนข้าวแข็งแรงเนี่ยภูมิต้านทานเนี่ยก็จะดีขึ้นทำให้โรคพืชต่างๆก็จะไม่มาไม่มาเบียดเบียนเราก็ไม่ต้องฉีดยาถูกไหมคะลดต้นทุนลงไปอีก แล้วก็ในส่วนของ ในเรื่องของการทิ้งสารตกค้างก็คือในส่วนของ Lion Green Lion Gold เนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่โดยเอนไซม์ที่นำเข้ามาจากไต้หวันเนี่ยจะช่วยให้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็ปลอดสาร ปลอดสารนะคะปลอดภัยไร้สารตกค้างนะคะเป็น ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าปกติเนี่ยชาวนาหรือชาวสวนนะคะทุกคนเนี่ยก็จะต้องใช้เคมีเนาะมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรลงไปที่พื้นดินก็กลายเป็นเขาเรียกอะไรทำให้ดินเสียนะคะทุกคนแต่ Lion Green Lion Gold เนี่ยนะคะจะช่วยปรับสภาพดินให้ดินดีมีสารอาหารนะคะทำให้พืชเนี่ย สามารถเจริญเติบโตรากยาวลำต้นแข็งแรงนะคะแล้วก็สามารถที่จะ รับอาหารได้จากทางใบนะคะซึ่งเราฉีด Lion Green Lion Gold เข้าไปเนี่ยรับอาหารได้จากทางใบเนี่ย เก้าสิบวินาทีก็ได้นำสารอาหารนี้ไปใช้แล้วนะคะทำให้พืชเนี่ยนะคะมีอาหารมีคลอโรฟิลล์นะคะแล้วก็เติบโตเจริญเติบโตได้รวดเร็วนะคะทุกคน แล้วก็มีภูมิต้านทานนะคะมีภูมิต้านทานนะคะใช้ได้กับทุก ทุก เขาเรียกอะไรอะทุกทุกพืชเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นพืชพืชไม้ไม้ดอกไม้ผลนะคะนาข้าวมันสำปะหลังนะคะข้าวโพดนะคะ พืชผักสวนครัวนะคะใช้ได้ทั้งหมดเลยค่ะทุกคนหมดเลยทุกๆอย่างค่ะ หลังจากที่พี่ใช้เนี่ยแล้วก็ผลผลิต ออกมาค่อนข้างที่จะ แบบ เป็นที่แบบว่าว้าวมากๆทุกคนเพราะว่าจากนาที่ที่เราอะมีนาแค่ยี่สิบแปดไร่นะทุกคนแต่ว่าเราได้ผลผลิตถึงสามสิบเกวียนก็คือสามสิบตันนะคะซึ่งแต่ละแต่ละไร่เนี่ยก็ตกเกวียนกว่าหรือว่าตันกว่าเลยซึ่งผลผลิตดีมากดีมากๆเลยบอกบอกกับทุกคนเลยว่าแล้วคนแถวนั้นนะคะก็แบบว่า บอกว่า คือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันผิดปกติ กว่านาข้าวข้างๆนะทุกคนซึ่งชาวนาจะรู้เลยว่าแบบนี้คือเรียกว่าข้าวโตข้าวดีข้าวสวยข้าวงามนะทุกคนเขาจะรู้กันเลยแล้วก็เขาจะมาถามอยู่เรื่อยเลยว่าเอ๊ะทำไมข้าวถึงเป็นสีนี้ข้าวเม็ดใสจังทำไมข้าวสวยจังทำไมข้าวมีแต่รวงไม่มีใบเลยเนี่ยทำไมดีจังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาถามแล้วก็พี่ก็แนะนำไปนะคะแล้วก็มีหลายๆท่านที่ที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อไปลองใช้เนาะแล้วก็มีหลายคนที่จองไว้เพราะว่ามันก็มีในส่วนของโปรนะคะห้าแถมหนึ่งเนาะแล้วก็ทุกคนก็จองไว้เพื่อจะใช้ในรอบหน้าทีนี้ในการที่จะนำเสนอ พวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารพืชนะคะก็ ไม่ยากทุกคนอยากให้ทุกคนลองเอาไปอันดับแรกเนี่ยอยากให้ทุกคนลองเอาไปใช้กับกับตัวเองก่อนนะไปใช้กับที่พืชผักสวนครัวที่บ้านหรืออะไรก็ได้นะคะแล้วก็ไปแนะนำคนที่เขา ทำนาทำสวนทำไร่อะไรต่างๆค่ะได้โดยการที่เราบอกเขาว่าตัวนี้เป็นตัวอาหารเสริมนะคะเป็นตัวอาหารเสริมเราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงเขาหรอกค่ะแต่ไปบอกเขาว่านี่มันเป็นอาหารเสริมเพิ่มเติมจากเดิมที่คุณใช้อยู่เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็ปลอดภัยไร้สารด้วยเท่านั้นนะคะเขาก็จะรู้สึกโอเคแล้วกับผลผลิตนะคะแล้วตัวตัวเองเนี่ยก็ได้ใช้กับตัวเองด้วยนะคะเราก็ไปยืนยันด้วยว่าเราได้ใช้แล้วได้ผลยังไงนะคะทุกคนจะบอกว่าสินค้าทุกตัวของบริษัท LionMall นะคะ เป็นสินค้าที่เกรดพรีเมียมทุกคนแต่ราคาแค่หลักร้อยนะคะ คนอย่างเรานะคะ หรือคนที่แบบว่าไม่ได้มีเงินมากนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อนะคะเอาไปกินเอาไปใช้นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็นสุขภาพทุกคนนะคะไม่รอไม่ต้องรอให้เป็นโรคนะทุกคน ควรจะทานเพื่อป้องกันนะคะให้ร่างกายเนี่ยมันแข็งแรง แล้วก็ห่างไกลจากโรคภัย นะคะ ทุกคนจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแปรเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่สำหรับสุขภาพเนาะผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ในในเรื่องของนะคะสกินแคร์หรือผลิตภัณฑ์ในส่วนของพืชนะคะพืชนะคะก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับให้กับคนที่เราไปแนะนำได้ก็คือสินค้า ใช้ดีกินดีแล้วเราก็บอกต่อง่ายๆเท่านี้แหละค่ะไม่ต้องทำอะไรเยอะ ใช้ดีกินดีบอกต่อ ใช้ดีกินดีบอกต่อ ก็มีรายได้ที่จะคืนกลับมานะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับพี่กบที่ให้โอกาสมาแชร์ไวจอยนะคะ แล้วก็หวังว่าข้อมูลนะคะ นี้นะคะจะสร้างความมั่นใจให้กับ พี่ๆน้องๆที่เข้ามาใหม่เนาะเป็นสร้างความมั่นใจ เพราะว่าอันนี้สำหรับตัวพี่นี่คือใช้จริงกินจริงได้ผลจริง ทุกอย่างกล้ายืนยันกล้าการันตีนะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะพี่กบแล้วก็ขอบคุณนะคะ เอ็ม ซี ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ